รู้ไหมว่าท่านเดินทางไปค่าใช้จ่ายก็ต้องมี ที่พักก็ต้องมีต้องรับรองว่าอันนี้แม่ชีไม่ได้เป็นเจ้าของวัดซะหน่อยเจ้าอาวาสเป็นเจ้าของวัดแม่ชีเป็นใครก็ไม่รู้คิดได้ก็มานิมนต์ไปเลยอย่างเงี้ย
อืม
ฮะ ไม่รู้เข้าวัดเจ้าอาวาสจะให้เข้าไปหรือเปล่ารู้ไหม เองแม่งหมดเลยอย่างเงี้ย
อืม
จริงไหม ถ้าหลวงตาไปล่ะจะไปยังไงอ่ะ ไม่รู้แกอยู่วัดไหน ฮะ แกก็พูดมาได้เนาะ ทำไมไม่ให้เจ้าอาวาสทำฎีกามาล่ะ
อืม
จริงไหมล่ะ มันต้องสมควรแก่เหตุนะก็จะไปอันนี้เป็นใครก็ไม่รู้มาจากไหนไม่รู้จัก
อืม
มานิมนต์ว่างั้นมาแต่ตัวเงี้ยมานิมนต์อยากให้ไปโอ้ไม่รู้ไปกี่วัดนะที่แกมาหาหลวงตา
อืม
ฮะ แล้วก็จัดงานอะไรก็ไม่รู้
อืม
จะไปให้ไป ร่วมงาน อะไรหลวงตาก็ยังนั่นแกก็พูดสับสนไปหมดหลวงตาก็เลยบอกไปคุยกับครูบาถุยไป
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็ ต้องบอกก่อนถ้าจะนิมนต์มันก็ต้องมี ข้อมูลมีอะไรมีว่าจะทำอะไรเราต้องมีการแจ้งมาด้วย
อืม
งานยังไงอยู่ตรงไหนจริงไหมใครเป็นเจ้าภาพ
อืม อืม
จริงไหมอันนี้เป็นใครก็ไม่รู้
อืม
วัดยังไม่มีอยู่เลยไม่รู้ตัวเองอยู่จังหวัดไหนด้วยซ้ำไป80 กว่าปีแล้ว
อืม
แกบอกว่าแม่แกก็เสียแล้วว่าไม่ต้องบอกกูหรอก80 กว่าปีแม่มันไม่อยู่แล้วล่ะแล้วกู60แม่มันยังไม่อยู่เลย จริงไหม
อืม
ถ้าอายุ80 กว่าปีนี่แสดงว่า แม่จะครับ88อย่างนี้แม่ก็ต้องอายุ12ที่มีผัวนะ
อืม
ใช่ไหม100 ปีนะ
อืม หลวงตาครับที่ผม ขับรถให้หลวงตาไปตามสถานกิจนิมนต์ต่างๆให้หลวงตาตามต่างจังหวัดเนี้ย 90% เนี่ยยังติดยังคล้องอยู่กับประเพณีอะไรต่างๆอยู่เลยนะหลวงตา
ก็นั่นแหละคนก็เลยถามว่าทำไมหลวงตาไม่พูดธรรมะ
ครับ
ทำไมพูดแต่เรื่องอื่นไป ก็มันมีแต่ประเพณีมีแต่อย่างนั้น
อืม
พอไปลงปุ๊บก็เอาอะไรล่ะมาฟ้อนรำให้พระดู
อ่าใช่หลวงตา
ถ้าที่ว่างานอะไรล่ะนิมนต์เราไป
อืม
นิมนต์เราไปอะไรล่ะนิมนต์เราไปเทศนา
ครับ
แต่กลับมาเล่นดนตรีให้เราดูเอาคนมาฟ้อนแต่งตัวชุดงามๆก้นงอนๆนะ
อืม
ไปแบบนี้พระกูไปไม่กี่งานก็สึกหมดสิ
ครับ
ฮะ จริงไหม
แต่อีกมุมหนึ่งเนี่ยผมกลับเห็นว่า FC หลวงตาที่กรุงเทพไปเยอะมากแล้วส่วนใหญ่ก็ปฏิบัติเยอะนะหลวงตา
ก็คนที่สมควรแก่ธรรมเราค่อยพูดธรรมะ
ครับ
แต่นี้ไปพูดธรรมะ อะไรล่ะเราพูดอะไรเรื่องปฏิบัติเขาไม่เคยปฏิบัติเลย
อืม
และไม่เคยคิดจะปฏิบัติด้วย
ครับ
เราก็เลยพูดให้แก่กำลังใจแค่นั้นแหละ
อืม
นะให้ทำความดีให้เห็นความดีนะ
ครับ
ให้เห็นโทษเห็นภัยในความไม่ดีแค่นั้นแหละ
อืม
พื้นๆน่ะ
อืม
ถ้าพูดบอกว่าต้องเดินจงกรมนั่งสมาธิว่าเท่านั้นอย่างนี้อย่างว่าโอ้ยมันไม่รู้เรื่องหรอก
อืม
เข้าใจไหม เหมือนไปพูดที่กาฬสินธุ์เนี่ย นักโทษเนี่ย มึงจะไปพูดนะให้นักโทษไปปฏิบัติธรรมเขาก็ปฏิบัติมีคนปฏิบัติ
อืม
แต่มันยากมึงไม่เคยติดคุกมึงลองไปติดคุกดูสิ
อืม
เหมือนคนเข้าไปกับนักโทษที่อยู่นั่นคนละอารมณ์เลยนะ
ครับ
พวกเราเข้าไปข้างในกับคนที่ติดอยู่ข้างในมันคนละเรื่องเลยนะ
อืม
เหมือนนักโทษกับผู้คุมนี่คนละอารมณ์คนละความรู้สึกเลยนะ
ครับ
เข้าใจไหม
แต่พ่อแม่นี่ผมพูดแบบไม่มีอคตินะหลวงตาแค่ถามความสงสัยตัวเองว่าเพราะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ส่วนใหญ่ก็อยู่ตามต่างจังหวัด ทำไมคนเหล่านี้ไม่ได้ซึมซับการปฏิบัติอะไรจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์อะไรบ้างเลยล่ะ
ก็มี อันนี้เป็นเรื่องธรรมดานะ
อืม
อยู่กับพระพุทธเจ้ามันก็ตกนรกก็สึกไปก็มีนะ นี่บางคนก็จะอ้างพุทธวจนะเห็นไหม อย่าว่าแต่อ้างพุทธวจนะเลยอ่านพุทธวจนะเลยอยู่ต่อหน้าพระพุทธเจ้าแท้ๆนี่นั่งอยู่ตรงหน้าเนี่ยเป็นๆเนี่ย
อืม ครับ
มันก็ยังสึกเดินตามตูดพระพุทธเจ้าจ้อยๆก็ยังไปอยู่กับสุนัขตะก็มี
อืม
ยังไปทำเป็นมิจฉาทิฏฐิเห็นไหมเยอะแยะมากมาย
ครับ
เห็นไหม มันอยู่ที่เจตนาที่นิสัยของคน
อืม
นะเพราะฉะนั้นแม้แต่อยู่ในวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็มีหลากหลาย
ครับ
จริงไหม คนที่ตั้งใจปฏิบัติก็เยอะแยะสละทรัพย์สละสมบัติออกให้สิ้นเนื้อประดาตัวเห็นไหม
อืม
แม้แต่หลวงตาเองเนี่ยจำไว้นะหลวงตาไม่มีสมบัติ
ครับ
มีแต่สมบัติร่มไทรทองนี่ สมบัติเดียวนี่แหละ เพราะว่าหลวงตาเนี่ยโอนออกที่ดินบ้านอะไรโอนออกหมดตั้งแต่หลวงตาเข้าบวชใหม่ๆเป็นเข้านาคแล้ว
อืม
นะ แล้วบัญชีเนี่ยปิดหมด
ครับ
เพราะเราไม่เคยคิดว่าจะไม่ให้โอกาสตัวเองออกไปสู่โลกอีก
อืม
คือคุมกำเนิดตัวเองไว้เลยไม่ให้มีข้ออ้างถ้ามึงจะสึกออกไปเนี่ยสมัยบวชใหม่ๆนะมึงต้องไปเริ่มต้นใหม่จากศูนย์เลยอ่ะ
อืม
มึงต้องใช้เวลาอีกหลายปี <laughs> คือไม่เปิดโอกาสให้ตัวเองไง
ครับ
ให้กิเลสตัวเอง
อืม
วางแผนมาอย่างดีว่างั้นเถอะก่อนจะเข้ามาปฏิบัติ
คือทางโลกนี่มัน สุดๆแล้วใช่ไหมครับหลวงตาหลวงตาเลยคุมกำเนิดนิดๆตรงนี้
ใช่หลวงตาเห็นทางโลกว่ามืดมนมันไปไม่ได้แล้ว
อืม
นะ ที่จะเป็นยังไงก็ตามหลวงตาเห็นทางโลกเนี่ยเห็นมีแต่ความคนดิ้นรนแสวงหา อะไรก็ไม่รู้
อืม
ไม่มีแก่นสารเขาคิดว่าชีวิตมั่นคงแต่หลวงตาก็เห็นชีวิตไม่ได้มั่นคงเลยเปราะบางมากชีวิตบางทีนอนอยู่ดีๆก็ตายไปแล้ว
อืม
บางทีขับรถไปดีๆก็ตายแล้ว
ครับ
ฮะไอ้สิ่งที่หามาเนี่ยไม่เห็นได้อะไรเลย
อืม
ฮะแม้แต่
ใช่ครับ
มีลูกมีเมียมีผัวมีสมบัติอะไรไม่เห็นสมบัติพวกนั้นมันช่วยอะไรได้เลย
อืม
จริงๆพอถึงเวลาจะตายเข้าไปโรงพยาบาลหมอดีขนาดไหนโรงพยาบาลชื่อเสียงดีขนาดไหนกูก็เห็นใส่โลงออกมาเยอะแยะ
อืม
ฮะ
อืม
กูไม่เห็นช่วยอะไรได้เลย
อืม
พอถึงเวลาจะมีอำนาจมีวาสนาขนาดไหนก็ตาม ถึงที่สุดมันก็ไปตามกาลเวลาของมัน
ครับ
ฮะหลวงตาก็เห็นว่าทางโลกเนี่ยมันเป็นอย่างนั้น
อืม อืม
นะเพราะฉะนั้นทางออกจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไง
อืม
หลวงตาจะมาหาคำตอบจากที่พระพุทธเจ้าท่านว่าหาทางออกได้แล้ว
อืม
คือทางพ้นทุกข์ได้แล้วทางไม่เกิดได้แล้ว
อืม
นะก็เลยมีทางเดียวที่ให้เลือกเนาะสำหรับทางโลกหลวงตาขอ ไม่พูดถึงกับมันอีกเลยเห็นไหม
อืมครับ
ไม่สนใจหรอกใครจะเป็นยังไงเนี่ย
อืม
เห็นไหม เพราะฉะนั้นหลวงตาไม่เห็น ประโยชน์ อะไรกับทางโลกมากมายไม่มีเลยหลวงตามองอย่างนั้นนะถึงจะเป็นคนดีอะไรก็ตามทั้งโลก
อืม อืม ครับ
นะ คนดีก็ตายคนไม่ดีก็ตายคนรวยก็ตายไม่รวยก็ตาย
อืม อืม
ไม่เห็นเลยแต่ว่าพระพุทธเจ้าสอนเนี่ย
อืม
บอกมีทางออก
อืม
นะก็ต้องเชื่อพระองค์ก็เลยตัดสินใจเดินทางสายนี้ตามรอย ตถาคตมา
แต่อย่างน้อยนะหลวงตาถ้าไม่ได้เดินแบบพ้นทุกข์จริงๆแต่ว่าเอาธรรมะเข้ามาใช้ในชีวิตประจำวันก็ทำให้ทุกข์น้อยลงได้นะครับหลวงตา
ถ้าเรารู้จักธรรมะจริงๆก็คือชีวิตนี่แหละชีวิตประจำวันเรานี่แหละ ก็คือสติปัญญาทุกวันนี้เราเป็นทาสของอารมณ์ไง
ใช่ครับอืม
เราใช้แต่อารมณ์ใช้แต่อคติอารมณ์เป็นอคตินะ
อืม
มีแต่เผา ตัวเองเห็นไหมเล่นกับไฟอยู่ตลอดเวลา
อืม
เล่นกับเหตุของทุกข์อยู่ตลอดเวลาเห็นไหมเพราะคนขาดสติขาดธรรมะ
อืม
สติเนี่ยเป็นตัวบ่งชี้เลยนะ
อืม
ถึงจะถือศีลยังไงถ้าไม่มีสตินะขาดสติศีลก็ไม่สมบูรณ์หรอก
ครับ
นะมันมีศีลแต่ปากเนี่ยนะ
อืม
เพราะงั้นแม้จะฝึกอานาปานสตินี่อาศัยลมเป็นนั่นเฉยๆ
ครับ
เป็นตัว รองรับสติเพื่อเจริญสติอบรมสติตัวสำคัญจริงๆคือตัวสติเนี่ยนะ
อืม อืม
เมื่อสติมีมากปัญญาก็มีมากตามไปด้วย
ครับ
เห็นไหม
อืม
หนทางดับทุกข์ก็คือสติเนี่ยเห็นไหมตื่นรู้รู้สึกตัวอยู่เนี่ยเห็นไหม
อืม อืม
เพราะฉะนั้นสตินี่แหละคือธรรมะเนาะ
อืม
ผู้มีสตินี่เป็นผู้ไม่ประมาทเนาะ
อืม เดี๋ยวนี้คนเริ่มสอนอานาปานสติเยอะขึ้นแล้วนะหลวงตาทั้งพระแล้วก็ฆราวาสนะครับที่เห็น
มันมีอยู่ในพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้ารับรองแม้แต่อานิสงส์ยังพูดเลยรับรองแล้วรับรองอีกไม่รู้จะพูดยังไงไม่รู้จะมาเถียงกันทำไม
อืม ครับ
แม้แต่แพทย์อยู่อเมริกาอยู่ไหนเขาบอกวิจัยมาแล้วว่าลมหายใจเนี่ยรักษาโรคได้ด้วย
อืม ครับ
เห็นไหม การทำสมาธิการทำพวกนี้นะ
อืม
มันมีคุณประโยชน์มากมายกายกอง ไม่ต้องไปใช้เงินใช้ยาไม่ต้องไปฝึกอะไรมากมายเลยแค่ดูลมหายใจเนี่ยฝึกลมหายใจเนี่ยเห็นไหมเพราะฉะนั้นอานาปานสติ เป็นยารักษาโรคครอบจักรวาลเลย
ครับ
นะมันมีคุณประโยชน์ขนาดนั้นแล้วไม่ฝึกเอาก็ช่างหัวมันดิ จริงไหม
อืม
พระพุทธเจ้าก็สอนมา 2,000 กว่าปีแล้ว
อืม
หลวงตาก็พูดมานี่ไม่รู้กี่ปีแล้ว
อืม
อานาปานสติสมาธิเป็นมงกุฎเพชรแห่งยอดเป็นยอดมงกุฎเพชรแห่งกรรมฐานทั้งมวล
ครับ
เห็นไหม เพราะฉะนั้นใครอยากพ้นทุกข์ใครอยาก มีสติมีกำลังมีปัญญามากๆก็ฝึกอานาปานสติเนี่ยทำสมาธิให้เกิดขึ้นทำปัญญาให้เกิดขึ้นเห็นไหม
อืม อืม
ปัญญาอบรมสมาธิสมาธิไปอบรมปัญญาอานาปานสติมีครบทุกอย่างแม้แต่ สติปัฏฐานสี่โพชฌงค์เจ็ดอะไรรวมอยู่ที่องค์คุณงานตรัสรู้อยู่ที่อานาปานสตินี่นะ
อืม อืม หลายคนก็อาจจะงงอะหลวงตาเอ๊ะการฝึกลมหายใจเนี่ยจะพายพ้นทุกข์ยังไงจะพายขึ้นฝั่งบรรลุธรรมยังไงหลวงตา
ไม่เหมื
มันต้องเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างก่อนนะ
อนลงเรือเนาะมันจะข้ามฝั่งเลย จริงไหม
ครับ
จะไม่คิด ฝั่งนี่มันคำพูดเฉยๆ
อืม
การพ้นทุกข์เนี่ยการรู้แจ้ง แจ้งโลกนะไม่ได้ทิ้งโลกนะ เราไม่ได้หนีโลกนะสวนโลกนะรู้แจ้งโลก
ครับ
รู้แจ้งทุกข์รู้แจ้งในทุกข์รู้แจ้งในเหตุของทุกข์
อืม
รู้ที่ตัวเราเนี่ยแหละนะเพราะฉะนั้นต้องมีสติก่อนนะ
อืม ครับ
มันค่อยจะมีกำลังก่อนค่อยจะมีปัญญาที่จะรู้แจ้งตัวนี้ได้
อืม
นะรู้แจ้งโลกรู้แจ้งตัวเองรู้แจ้งทุกข์นะ
รู้แจ้งสิ่งที่มันเกิดขึ้นตามความเป็นจริงอย่างนั้นหลวงตา
ตามความเป็นจริงพระอรหันต์ทั้งปวงเนี่ยพระอริยเจ้าทั้งหลายท่านไม่ได้หนีจากโลกนะ
ครับ
ท่านรู้แจ้งโลก
อืม
รู้แจ้งทุกข์
อืม
นะ ไม่ใช่พระอรหันต์เนี่ยไม่มีเวทนานะท่านก็หิวข้าวร้อนเป็นอะไรเหมือนกันหมดนั่นแหละ
ครับ อืม
ฮะจริงไหมล่ะ
แต่ก่อนเราเคยเชื่อว่าต้องปฏิบัติเข้าป่าไงครับหลวงตาต้องนั่งเจริญกรรมฐานอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ ใช่ ตอนแรกต้องไปฝึกฝนทั้งกายและใจก่อน
ครับ
เพื่อหาความรู้แจ้งในทุกข์
อืม
เพราะงั้นคนที่อยากพ้นทุกข์ต้องเข้าหาทุกข์ก็คือไปขัดใจตัวเองไปฝึกให้มันทุกข์ให้มันลำบากเพื่อจะนำทุกข์มาเรียนรู้ในทุกข์นั่นแหละ
อืม อืม
นะหลวงตาถึงบอกว่าทำไมต้องไปอยู่ นอนอยู่สุขสบายอยู่บ้านสุขสบายทำไมต้องมานอนบนป่าบนเขาอยู่คนเดียว
อืม
เห็นไหมก็เพราะทำให้มันทุกข์ไงทุกข์ใจขัดใจมันขัดใจตัวเอง
อืม
จริงไหมเมื่อฝึกดีแล้วเห็นไหมมันจะมาสนใจอะไรเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องบ้าๆบอๆอยู่เนี่ยเถียงกันอยู่ทุกวันนี้
อืม อืม
นะเพราะมันไม่รู้ไม่เคยฝึกไง
ครับ
นะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกมันก็ว่าอย่างนี้เห็นไหมสันดานมัน
อืม
ก็มาเอามาตรฐานมาตัดสินเราเนี่ยจริงไหมกูจะไปสนใจทำไม
ครับ อืม
เรื่องพวกนี้เรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยจริงๆ
ครับแต่จากประสบการณ์ผมตัวเองของผมนะหลวงตาคิดว่าอานาปานสติเนี่ยเป็น วิธีการเก่าแก่ด้วยแล้วก็ไม่เคยล้าสมัยเลย
ไม่เคยเพราะว่าอานาปานสติเนี่ยถึงพระพุทธเจ้าองค์ไหนมาก็ต้องมาฝึกตรงเนี้ย
ครับ
ทำไว้
แล้วก็ง่ายต่อการปฏิบัติง่ายต่อการที่ทำให้เรียนรู้เห็นตามความเป็นจริงตามโลกเนี่ยแหละหลวงตา
ก็เหมือนกับ คนมานี่แหละไม่เห็นพระปฏิบัติอะไรเลย
ครับ
เห็นนั่งอยู่เฉยๆเห็นไหม ปฏิบัติเนี่ยคำว่าปฏิบัติเนี่ยมันต้องพากันมานั่งเป็นแถวอย่างนี้เหรอ
อืม
อานาปานสติแค่กำหนดรู้ลมใครจะไปรู้ล่ะลมมันไม่ต้องมีกิริยาเพราะลมหยุดจมูกมันหายใจตลอดเวลามีสติกำหนดอยู่แค่เนี้ย
ใช่
อยู่ตรงไหนมันก็ฝึกได้หมด นะมันไม่ได้ สมาธิไม่จะไปนั่งหลับตา
ลูกศิษย์หลวงตาหลายคนที่นี่ก็ปฏิบัติแบบลืมตาแล้วก็สังเกตลมอะไรไปด้วย
โอ้ขนาดหลับตามันยังโง่อยู่ขนาดลืมตามันยังโง่อยู่เลยไปหลับตามันยังไม่โง่เพิ่มเข้าอีก เนี่ย
หลายคนยังติดในรูปแบบนะครับหลวงตายังต้องมาตื่นมาเช้ามาต้องสวดมนต์นั่งทำสมาธิ2 ชั่วโมงอย่างนี้ฮะ
โอ้ยยังไง
ระหว่างวันเดินจงกรม
มาก็เหมือนหลวงตาไปวันนั้นไปกาฬสินธุ์เนาะ นี่ครูอาราบิกเต้นอาราบิกเนี่ยเห็นไหม
ครับ
เดินมาต้องไปเต้นอาราบิกเปิดเพลงเต้นอาราบิกเพื่อหุ่นเพื่ออะไรอยู่เงี้ยเพื่อจะทำให้ผัวรักผัวหลงอุปูรูฟิตอยู่เนี่ย
อืม อืม
จริงไหม แล้วจากคุณจะไปสอนธรรมะอะไรมันจะชวนคุณไปเต้นอาราบิก จริงไหม มันไปขนาดนั้นแล้วนะ
อืม
จริงไหมล่ะดูแต่ละคนนี่แหมขนาดคิ้วไม่มีมันก็เขียนทางโค้งซะใหญ่โต
อืม
จริงไหมขนตาไม่มีก็หาขนตาปลอมมาใส่เห็นไหมดัดงออย่างไรดี
อืม
นะดูไปดูมากู <laughs> นึกว่าขนตูดกู
หลวงตาคนเราก็อยู่อย่างนี้มาหลายชั่วชีวิตคนแล้วนะ
โอ้ ช่างมันเถอะกูบอก
ขอโอกาสครับถามเรื่องพระอรหันต์หน่อยครับ
ถามมา
เห็นมีคอมเมนต์ว่าผู้บรรลุอรหันต์แล้วเนี่ยจะอยู่กับโลกไม่ได้อาจจะหนีไปอยู่คนเดียวอยู่แบบอะไรอย่างเงี้ยนะเบื่อโลกอะไรอย่างนี้
อ้าว อ๋ออันนั้นมันบ้าแล้วไม่ใช่อรหันต์ จริงไหม บ้าแล้ว
อืม
พระพุทธเจ้าเห็นเดินไปแต่ละเมืองใช่ไหมพระอรหันต์ไป
อืม
เเดินไปเมืองนั้นเมืองนี่เห็นไหมเป็นกลุ่มเป็นก้อน
อืม
พระอรหันต์1,000 รูป 2,000 รูปเห็นไหม
อืม
ไม่ใช่ไปลี้อยู่คนเดียวไปอยู่ในรูนั่นแหละ มันบ้าแล้วนั่นน่ะ
อืม
จริงไหมเหมือนกับบอกโอ้ยสูบบุหรี่เนี่ยนะเป็นพระไม่ดี
อืม
พระดีต้องไม่สูบบุหรี่คนดีก็ไม่ต้องสูบบุหรี่ไง
อืม
กูเห็นมันไล่ยิงกันอยู่ในเมืองมีแต่พวกไม่สูบบุหรี่เลย ฮะ เห็นมันโกงบ้านโกงเมืองก็ไม่สูบบุหรี่แค่นั้นแหละ
อืม
จริงไหม พวกอะไรนะ อะไรนะไอ้หลอกลวงอะอะไรนะระดมทุนเนี่ยไม่สูบบุหรี่สักคนนั้น มันจะเกี่ยวอะไรกับความดีความไม่ดีอะไรบุหรี่เนี่ย
อืม
ฮะ จำไว้ เมื่อก่อนเนี่ย นะ หลวงปู่มั่นหลวงปู่อะไรท่านก็สูบพ่อแม่ปู่ย่าตายาย
อืม
สูบบุหรี่กันทั้งนั้นแหละ มีทุกวันนี้แหละสังคมก็บอกว่าบุหรี่มันเป็นของไม่ดีไง
ครับ
นะไม่รู้ใครเป็นคนพูดก็ไม่รู้มันผลิตมาทำหาอะไรก็ไม่รู้ของไม่ดี
อืม
เห็นขายมาร่ำรวยกัน ฮะ
องค์กรอนามัยโลกหลวงตาอยากให้คนมีสุขภาพแข็งแรงขึ้น
อ๋อมันไม่ตายใช่ไหม
ก็อย่างน้อยก็เป็นการป้องกันครับหลวงตา
โอ้ยนี่
นี่กระแสโลกกระแสโลกนะครับกระแสโลกครับ
ใช่ใช่นี่สมัยปู่ย่าตายายสูบบุหรี่เท่าหัวแม่ตีนนี่ก็มวนหนึ่งนะ
อืม ครับ
อายุยืน100 กว่าปี
อืม
ตอนนี้พวกไม่สูบบุหรี่เนี่ยโอ้โหเนี่ยเห็นไหมอายุ15-16
อืม
ปีขับมอเตอร์ไซค์ชนเสาไฟฟ้าตาย
อืม ครับ
มันไม่ได้เกี่ยวกันเลยกับสูบบุหรี่ไม่สูบบุหรี่
เพราะว่าควันมันเป็นมลพิษครับ
โอ้ยไปควันโรงงานนะไปดูเถอะ
อืม
ควันรถอย่างเงี้ยควันรถสตาร์ททีถึงกูว่าบุหรี่กูว่าสารพัดต้นนะมั้ง
อืม
เห็นไหมกูเขาไปติดป้ายการ์ตูนที่กูเคยโพสต์อะทำการ์ตูนขึ้นมานะ
อืม
ฮะ ท่อโรงงานท่ออะไรเนี่ยโอ้โหควันขโมงเต็มอยู่
อืม
จะติดป้ายห้ามสูบบุหรี่นะ จริงไหมมันแปลกประหลาดมาก สร้างมลภาวะสร้างมลพิษขึ้นยิ่งใหญ่ไพศาลจนเป็นโลกร้อนจน น้ำแข็งจนโลกจะระเบิดตายอยู่แล้ว
อืม
มีแต่พวกไม่สูบบุหรี่ทั้งนั้นน่ะ ฮะ จำไหมถ้ามันสูบบุหรี่มันจะมีปัญญากว่านั้นเยอะเลยมันจะไม่ทำลายมลภาวะพวกนั้นหรอกกลัว
ตรงนี้ผมกลับมองความเมตตาของหลวงตานะครับเวลาไปวัดไหนๆที่เขาแอนตี้ คนสูบบุหรี่ในวัดอะไรต่างๆแต่หลวงตานี่กลับเปิดโอกาสให้คนสูบบุหรี่คนติดการพนัน คนไม่มีโอกาสทางสังคมเนี่ยเข้ามาบวช
ก็เหมือนครูบาอาจารย์บอกว่าถามผมสูบบุหรี่ไหมติดยาเสพติดไหมติดเหล้าไหมห้ามมาบวชอย่างเงี้ย
ยังไง อ่าครับ
หลวงตาบอกว่ามึงติดยาสูบมึงติดยาบ้ามึงมาบวชนะ มึงติดเหล้ามาบวชนะเลิกเหล้ากูจะพาเลิก
อืม ครับ
มันตรงกันข้ามไหมล่ะ
ใช่นะ
ฮะ กูเนี่ยคัดแต่เอาคนไม่ดีแหละมาให้มันดี จริงไหม
ครับ หลวงตาไม่กลัวปัญหา ต่างๆภายในวัดเลยครับที่รับคนอย่างนี้เข้ามา
อ๋อถ้ากลัวปัญหามึงก็อย่าบวชมึงไปอยู่คนเดียวนั่นแล้ววาด
ครับ
มึงมาสร้างมาช่วยโลกไม่ใช่หรือแต่ธรรมะออกมามีเมตตาไม่ใช่เหรอ
อืมครับ
ฮะ เดี๋ยวนี้เจ้าอาวาสก็เป็นเจ้าของวัดซะแล้ว ฮะ
อืม
ไม่ได้นะเป็นนิติบุคคลต้องฟังเจ้าอาวาสอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
เจ้าอาวาสไม่ฟังลูกวัดมั่งล่ะ
ครับ
ฮะ แล้วจะอยู่ร่วมกันได้ยังไง
อืม
นะครับมันก็ต้องคัดกรองนะครับเดี๋ยววัดจะดูไม่ดีครับคุณ
รู้ไม่ดีก็ช่างหัวมันดิ กูจะเอาคนไม่ดีนี่แหละมาทำให้มันดีมาติดคุกออกมาเนี่ย
อืม
ฮะเนี่ยคนติดยากูมาอบรมจะเป็นคนดีขึ้นสู่สังคมหมดเนี่ยเอาสิ
อืมครับ
ฮะ
อืม
จริงไหม ลูกหลานเอ้ยนะ
ครับ
กูก็ทำให้อยู่เนี่ยมา
อืม
ถ้าไม่ดีลูกหลานไม่ดีก็มาทำให้มันดี
อืม
ฮะจริงไหมถ้ามันดีแล้วไม่ต้องมาวัดบ่าน้ำไปอินนั่นนไปวัดอื่นนั่น นะ
ครับ
กูจะบอกให้
หลวงตาครับแล้วคนสักรับเนี่ยครับสักลายเยอะๆครับ
มาเถอะกูอยากให้มันสักถึงรูตูดนั่น เกี่ยวอะไรคนสักไม่สัก
อืม
มันตายไม่เป็นไงคนสักอ่ะ
อืม
ฮะ สักขู่เพื่อนมาเฉยๆนี่แหละ
อืม
กูเห็นมันพาลายวิ่งมาเยอะแยะอยู่
หลวงตาผมถามนิดนึง